สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการปรุงดินกระสอบหรือปรุงดินถุง นะครับปรุงดินถุงหรือปรุงดินกระสอบ เพื่อเอาไว้ใช้ปลูกพืชผักปลูกต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ก็พี่น้องก็คงจะมีประสบการณ์นะครับหลายท่านก็คงจะซื้อดินถุงมาปลูก ก็ในดินถุงมันก็บางทีมันก็จะไม่มีพวก สารอาหารหรือมีปุ๋ยอะไรเยอะ เราซื้อมาก็ควรจะมาปรุงเพิ่มเติม นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปปลูกพืชผัก ให้มันสวยงามนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่จะใช้วันนี้ก็เป็นดินถุงนะท่านผู้ชม นะครับ ดินถุง วันนี้ผม จะใช้ดินถุง อยู่สัก3กระสอบนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมดินถุงที่ซื้อมาก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นดินร่วนๆสีดำๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเราก็มาปรุงเพิ่มเติม สำหรับวัตถุดิบที่2ก็วันนี้จะใช้ มะพร้าวสับนะครับนี่ก็แช่เรียบร้อยก็ใช้ประมาณ ครึ่งตะกร้านะครับมะพร้าวสับ ไอตัวมะพร้าวสับนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการ ดูดซับความชื้น แล้วก็ทำให้ถุงเราเบานะมันโปร่งแล้วก็มันเบา นะแล้วอันที่3ก็จะเป็นที่อยู่ของ จุลินทรีย์เพราะว่า ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะเข้าไปแทรกซึมอยู่ตาม พื้นที่ว่างของ มะพร้าวสับ นะบางทีผมอาจจะใช้บางทีผมก็ใช้พวกถ่าน นะถ่านเก่าๆก้อนถ่านนะครับ อันที่3ที่จะใช้ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักในกระมัง ก็ทำไว้นานแล้วล่ะครับทำไว้เป็น เดือน2เดือนนั่นแหละ ก็หมักไว้ในกระมังก็ มีการดูแลจัดการ ก็จนถึงกับมันย่อยสลายแบบนี้นะเป็นผงแบบนี้ท่านผู้ชม นะครับสวยงามเลย อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักที่ หมักใบลำไยนะครับมีใบลำไยมี ใบไม้อื่นๆที่ในบ้านผมมันหล่นผมก็กวาดแล้วเอามาหมักในกระมังก็ได้ปุ๋ยเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะใส่ประมาณ นี่แหละใส่ทั้งหมดนี่แหละ นะครับ มีท่านผู้ชมสอบถาม ในเรื่องของด้วงเนาะเรื่องของด้วง ถ้าเราหมักในถุงได้ไหมมันจะไม่มีด้วง ก็ถ้าหมักในถุงในกระสอบก็ควรจะปิดปาก นะครับปิดปาก ถุงปิดปากกระสอบ ถ้าเราหมักในกระมังหมักในตะกร้าหมักอะไรต่างๆมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของด้วง เพราะว่าตัวแม่มันก็จะมาวางไข่ เพื่อต้องการให้ตัวลูกมันเนี่ย ได้มา กินพวกปุ๋ยหมักกินพวกขี้วัว เป็นอาหารเพื่อให้มันเจริญเติบโตแล้วมันก็จะ เข้าดอกแด้แล้วก็เป็นตัวแก่นะส่วนมากก็เป็นด้วงกว่างด้วงแมงจีนูนด้วงอะไรต่างๆนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งนะครับบางทีมันก็ติดมากับขี้วัวหรือติดมากับมูลสัตว์อื่นๆที่เราซื้อมาไข่มันก็ติดอยู่ในนั่นแหละ เวลาเรามาหมักมันก็จะ เป็นตัวหนอนหรือเป็นตัวดักแด้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาออกก่อนเดี๋ยวก็จะไปโยนใส่กองปุ๋ยหมักอื่นให้เขาเจริญเติบโตไปแล้วท่านผู้ชม มันไม่ค่อยมีพิษมีภัยอะไรหรอกครับ นะ ถ้าเราคิดในแง่ดีมันก็มาช่วยในเรื่องของการช่วย ย่อย เนาะช่วยย่อย ปุ๋ยให้เรา นะมากินปุ๋ยแล้วก็ช่วยย่อยปุ๋ย ก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจเพียงแต่มันผู้หญิงเราเจอแล้วก็ มันจะน่าเกลียดเนาะมันจะน่าเกลียดน่ากลัวบางคนก็กลัว ส่วนที่3ส่วนที่4นี่ก็จะเป็นเปลือกไข่ท่านผู้ชม ถ้ามีก็ใส่ก็ได้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พอดีของผมทำอาหารอยู่มันก็ เก็บสะสมเปลือกไข่ไว้นะครับก็เก็บไว้นะครับเราก็เอามา บีบใส่ลงไปก็จะเพิ่มในเรื่องของแคลเซียมลงไปนะครับ ก็บีบลงไปก็ท่านผู้ชม บีบแบบนี้แหละเอามือขยำขยำก็ เทผสมลงไป เปลือกไข่จะให้มัน บีบละเอียดเราก็เอามาผึ่งเอามาตากนิดนึง นะครับมันก็จะทำให้เราบีบได้ง่ายขึ้น ก็ผสมลงไปกี่ฟองก็ได้ครับมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่เป็นไร เนาะมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกอกตกใจอะไรครับ ตัวสุดท้าย ถ้าท่านอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับผมก็จะเติมพวก สังเคราะห์แสงลงไป นะ ก็จะเติมประมาณนี้แหละเกือบขวด ก็เหลือจากครั้งที่แล้วมานะครับแบบนี้ครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ก็จะผสมทุกอย่าง นะครับให้มันเข้ากัน ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับสำหรับดิน กระสอบหรือดินถุงที่ผมผสมวันนี้ก็จะเอามาใช้จริง นะครับท่านผู้ชม ก็หลังจากนี้ก็จะปลูก เอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็จะปลูกผัก ก็จะมีกล้าผัก ผักกาดเขียวปลีเนาะเหลือนิดนึง ก็จะมาใส่ถุงปลูกส่วนดินที่เหลือ ก็ จะปรุงไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เก็บไว้ก็เตรียมที่จะเอาปลูก ผักรุ่นอื่นๆซึ่งตอนนี้กำลังหว่านอยู่ นะกล้ามันยังไม่แข็งแรงดีพอก็ ไว้รอต่อไปนะครับ ก็มีพี่น้องหลายท่าน ที่สอบถามเข้ามาอยากจะซื้อ ขอซื้อดินปลูกดินอะไรต่างๆของผมพอดี ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ทำขายท่านผู้ชม นะทำแล้วก็ใช้ทำแล้วก็ใช้ลักษณะแบบนี้แหละ ก็ทำไปด้วยแล้วก็ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูไปด้วย ถ้าเราจะทำดินขายเนี่ย นะครับถ้าจะทำดินขาย มันจะต้องหนึ่งต้องมีเวลา สองเลยต้องมี อุปกรณ์ตัวช่วย ในเรื่องของการผสมดิน นะครับถ้าจะมาผสมมือแบบนี้ก็คงจะไม่ทัน อันที่สองมันจะเหนื่อยนะครับแต่ถ้าเราทำใช้ในบ้าน ลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาจอบหรือกระบะแบบนี้มาผสม แล้วก็ปลูกพืชผักในบ้านเราได้ แต่ถ้าทำขายจริงๆแล้วก็มันจะต้อง ลงทุนเพิ่มอีก ในเรื่องของการเตรียมเครื่อง ที่จะเอาไว้ผสมดิน แล้วก็จะต้องมีการ สั่งดินดำมานะครับสั่งดินดำเตรียมพวก มะพร้าวสับพวกแกลบพวก ปุ๋ยคอกอะไรต่างๆปุ๋ยหมักอะไรต่างๆเนี่ย ให้พร้อมสับแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขาย นะครับถ้าจะทำขายก็ต้องมีการเตรียมการให้พร้อม ถึงจะทำขายได้นะครับ อันนี้ก็จะมาปลูก ไว้กินแค่ในบ้านนะครับท่านผู้ชม นะมันเหลือจากการปลูกบนโต๊ะก็มาปลูกในถุง นะครับบนโต๊ะผมก็ปลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เอามาปลูกในถุงไว้บ้างนะครับ2-3 วันที่ผ่านมาก็ไม่ก็ได้ลงคลิปนะท่านผู้ชม เนื่องจากว่า ไปทานอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาหารเป็นพิษ ก็ไปหาหมอ นะครับก็ต้องรักษาตัว 2-3 วันกว่าจะหายวันนี้ก็ ดีขึ้นเยอะแล้วครับก็เลยต้องมา เตรียมดินที่จะมาปลูกเพราะว่า กล้ามันเหลือเนี่ยก็จะเริ่มแก่ไป นะครับก็เช้านี้วันอาทิตย์ก็ มาลงมือทำ เนาะมาทำเตรียมดินเตรียมอะไรก็มาปลูกพวกนี้ เช้านี้ก็ฝนตกนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงฝน เช้าวันอาทิตย์ฝนตก นะครับ ที่เชียงใหม่ฝนตกนะครับที่บ้านท่านผู้ชมตกหรือไม่ครับช่วงนี้ เขาบอกว่าจะมีฝนเข้ามานะครับ พี่น้องที่อยู่ พื้นที่ต่ำเนาะก็ต้องระวัง หรือพี่น้องที่อยู่พื้นที่ ที่ลาดเนินเชิงเขาอะไรต่างๆที่มีน้ำท่วมน้ำไหลหลากเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของ น้ำป่าเรื่องของน้ำท่วมน้ำขัง น้ำรอระบายอะไรต่างๆ ก็ไปเห็น คลิป ไลฟ์สดของอาจารย์ชัชชาติก็ไปดูเขา ทำงาน นะคณะ ทีมงานอะไรต่างๆนะครับที่เขาจัดการเรื่องการระบายน้ำ ปัญหาในเมืองก็คือเรื่องของขยะเนาะขยะ นะครับ ขยะเยอะ นะครับ ขยะไปอุดตัน ก็ทำให้น้ำ ระบายไม่ดี นะครับระบายไม่ดีก็ทำให้น้ำท่วมขัง แล้วทุกคนก็ไปด่านะครับไปด่าผู้บริหารไปด่า ผู้ปฏิบัติ ความจริงก็คือตัวเรานี่แหละถ้าเรามีวินัย นะครับไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดไม่ทิ้งขยะไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลงคลองลง ท่อระบายน้ำอะไรต่างๆปัญหาเรื่อง น้ำท่วมน้ำขังมันก็จะหมดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เช้านี้วันอาทิตย์ พอดีหายจากฟื้นตัวมาจาก อาหารเป็นพิษท้องร่วงไป 2-3 วัน ไปหาหมอได้ยาได้อะไรมากินก็ทุเราก็ มาทำตรงนี้นะครับเพราะว่ากล้าผักมันจะแก่ ก็มาเตรียมดินผสมดินถุง หรือดินกระสอบที่เราซื้อกันมาก็มาปรุงดินเพื่อที่จะมาปลูก ผักกาดเขียวปลีนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ